สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีตอนสายหน่อยๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนส่องนะคะ ในเช้าวันเสาร์ที่เท่าใดอีกเนาะบาทเนี่ยที่ 9 แล้วนะคะ 9 มีนาคม 2567 ค่ะ คลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางดีๆเด็ดๆอีกแล้ว คุณพ่อคุณแม่นะคะ มีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝาก FC อีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นคือเก่าเนาะผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ คลิปนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งเนาะที่ FC ถามกันเข้ามาหลายนะคะ ก็คือหลักร้อยโคตรแม่นนะคะได้มาไปเซียนส่องนะคะ แม่เริ่มแล้วดิ เริ่มเอาโตนั่นมาประกอบใส่โตนี่ โตนี่ประกอบโตนั่นแล้วเซียนส่องว่าสั่นเอามานำเสนอให้แม่เบิ่งกันนะแม่ก็ยังอยากได้อยู่นะคะสำหรับแนวทางหลักร้อยโคตรแม่นนะคะ ที่เพิ่นให้มาเนาะเว้าถึงนะคะ ตามสูตรเพิ่นนี่กะต้องยอมรับว่าพลาดไปนะคะก็คือซื่อเพิ่นเนาะซื่อเพิ่นบอกว่าหลักร้อยโคตรแม่นนะคะ ในส่วนหลักร้อยก็พลาดไปคุณพ่อคุณแม่ แต่มันไปเข้าหลักอื่นซันดอกงวดเมื่อกี้นะเพิ่นให้3มาหั่นนะมันไปเข้าหลักหน่วยพุ้นน่ะแต่ว่าก็อยู่บนอยู่ดิคุณพ่อคุณแม่ FC ก็เลยว่าเซียนส่องคิดเองนะคิดเองนะคะว่าอ๋อสิแม่นคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเบิ่งแนวทางเป็นถึงแม้ว่าเจ้าของตัวเลขเจ้าของแนวทางนี่เพิ่นจะให้หลักร้อยมากก็จริง แต่คิดว่า FC น่าจะเอาไปจับใส่ตัวนั่นตัวนี้นะคะ แล้วก็จะกลายเป็นเลข3ตัวหรือว่าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนะคะว่าในส่วนหลักร้อยนี่ถือว่าเป็นเลขบนเนาะถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นนะคะ ก็เอาไปวิ่งเอาจังซี่คุณพ่อคุณแม่ก็ได้โชคได้ลาภคือกันนะคะ ก็คือเอาแนวทางนะคะ เบิ่งให้เป็นนะคะ แล้วก็เอามาปรับใส่นะคะ ว่าเฮาสิเอาจังใดนะคะก็บ่แม่นว่าไปตามแต่ ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มานี่ว่าหลักร้อยก็สิเอาแต่หลักร้อยโลดก็บ่แม่นนะคะเฮาต้องมีการพลิกแพลงแหน่จักหน่อยนะคะก็จะได้เบิ่งแนวทางถืกกันนะบ่แม่นว่าโอ้ยเพิ่นให้หลักร้อยมามันบ่เข้าดิอีหล่าเพิ่นให้มา2สูตรก็จริง สูตรหนึ่งให้8สูตรหนึ่งให้3นี่เอาหลักฐานเก่าเนาะนี่ บางท่านบางคนก็อาจจะคิดบ่ถึงนะคะว่าเอ้า มักเมื่อยมักแลนอยู่แล้วก็เอา3ไปแลนทำแม่นะคะหรือว่าผู้ใดอยากได้เลข3โตก็เอาไปประกอบใส่แนวทางอื่นๆที่มันแม่นคือกันนะคะนี่หลักร้อยนี่เพิ่นให้3หลัก10หน่วยบนเพิ่นให้6ให้7อิหยังก็ว่าไปเนาะคุณพ่อคุณแม่เอาไปจับเอาไปประกอบใส่กันกลายเป็นถือเลข3โตจ้อยบัดนี้ผู้เพิ่นเบิ่งเป็นหั้นนะ เอานี่เซียนส่องก็อยากเว้าสู่ฟังเนาะคือจังที่ว่านะคะเพื่อ FC บางท่านที่คิดไม่ถึงนะคะคาดบ่ถึงนะคะว่ามันสามารถพลิกแพลงได้นะคะก็เลยอยากเอามาแบ่งปันกันหางวดหน้านะคะจับทางถืกจับทางเป็นมาเบิ่งหลักร้อยแล้วบัดนี้เอาไปจับใส่ตัวนั่นตัวนี้ถือเลข3ตัวสิว่าจังไดเนาะคุณพ่อคุณแม่เซียนส่องหวังดีสันดอกก็เลยเอามาบอกเอามาเว้าสู่ฟังนะคะ นี่แนวทางนี้ได้มาแล้วนะคะมื้อนี้บ่ได้มาเว้าสู่ฟังซื่อๆดอกเพิ่นมีแนวทางใหม่มาให้อยู่นะคะก็คือมีงวดใหม่มาฝาก FC อยู่นะคะบ่แม่นว่ามาเว้าสู่กันฟังซื่อๆดิ สำหรับงวดนี้นะคะเจ้าของตัวเลขนะคะคุณพ่อนะคะ เจ้าของตัวเลขหลักร้อยโคตรแม่นนะคะก็ให้มา สองสูตรคือเก่านะคะก็เอาสูตรเก่านี่ละคุณพ่อคุณแม่เป็นแนวทางตัวเลขของทั้งสองสูตรนี้นะคะบังเอิญงวดนี้นะคะกะตัวเลขกะได้คนละตัวอีกแล้วนะคะสูตรที่1ได้1ได้อีกตัวหนึ่งนะคะสูตรที่2ได้อีกตัวหนึ่งนะคะจังไดกะให้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งเนาะเจ้าของตัวเลขพอเพิ่นให้มาจังซี่เซียนส่องกะเอามานำเสนอตามที่เพิ่นให้มานะคะ เตรียมจดได้เลยนะคะเขียนใส่ในนี่รถบอกหือคุณพ่อคุณแม่อ่ะเขียนใส่ในนี่เลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวขอเขียนผลนะคะของงวดที่ผ่านมาก่อนนะคะเลขมันออก603เนาะ603นะคะก็ถือว่าพลาดไปเนาะก็บ่เป็นหยังนะคะแต่เลขนะคะแนวทางนะคะมีเขามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ อันนี้ติ๊กก่อนนะคะที่ผ่านมากะเขามาอยู่นะคะพองวดนี้ก็ถือว่าหลุดไปก็บ่เป็นหยังดอกนะคะมาลุ้นกันงวดใหม่นะคะงวด16มีนาคม2567นี่ไผสิฮู้นะคะบ่แน่นะคะงวดนี้อาจจะเข้าหลักร้อยอีหลีก็ได้นะคะไม่มีใครรู้ได้นะคะ อยู่ไสละบาทนี่เอาไว้ไสแล้วหลักร้อยโคตรแม่นนี่ เอานี่ สำหรับ งวดที่6เนาะเขียนต่อกันลงมาเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวเซียนส่องจะไปเขียนใหม่อีกกระดาษแผ่นหนึ่งอยู่อันนี้ให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่ง สถิติเก่าพร้อมนะคะแล้วก็เบิ่งงวดใหม่พร้อมเนาะจะได้บ่งงกันนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะที่เพิ่นให้มานะคะ ประจำงวดวันที่16มีนาคม67นะคะ16มีค.67นะคะ สำหรับสูตรที่1นะคะ ที่เพิ่นปล่อยมาเนาะ หลักร้อยโคตรแม่นสูตรหนึ่งนะคะปล่อยมากก็คือ เลข2คุณพ่อคุณแม่ งวดนี้ปล่อยออกมาคือเลข2นะคะสำหรับสูตร1นะคะ ส่วนสูตร2นะคะปล่อยออกมาก็คือคำนวณออกมาแล้วเพิ่นได้เลข9ว่าสั่น ก็มารอผลคือเก่าหั่นละคุณพ่อคุณแม่นะคะสูตร1ได้2สูตร2ได้9นะคะมาลุ้นกันว่าสูตรใดจะเข้านะคะหรือไม่แน่นะคะ ลองสังเกตเบิ่งเด้อคุณพ่อคุณแม่บ่แน่นะคะ2กับเก้านี่สิมาบนทั้งสองหรือเปล่ากับบ่แน่คือกันนะคะ มาลุ้นกันเนาะลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยววงกลมไว้ให้ก่อนเนาะ นี่ บาทที่นี่ ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจับดีๆก่อนนะคะเดี๋ยวจะมีคนมาคอมเมนต์อีกนะคะว่าไม่สังเกตเลยว่าสั่นเวลาจับกระดาษน่ะ มือเธอน่ะปิดตัวเลขตลอดว่าสั่นเอ้า แม่นบ่นี่หาหม่องกันเด้อบัดคันมันตัวเลขหลายปานนี้เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เอาผู้ใดที่ แนมบ่ค่อยเห็นกับฟังเสียงเซียนส่องเอาเนาะเดี๋ยวเซียนส่องเว้าสู่ฟังนะคะว่าเป็นจังใดนะคะในส่วนหลักร้อยโคตรแม่นนะคะข้างบนนี่คือหลักเป็นสถิติเก่าเด้อคุณพ่อคุณแม่ฝั่งนี้จะเป็นสูตรที่1นะคะฝั่งนี้จะเป็นสูตรที่2นะคะตัวเลข1 2 3นี่คืองวดนะคะงวดที่1งวดที่2งวดที่3งวดที่4งวดที่5งวดที่6นะคะฝั่งนี้ก็คือกัน1 2 3 4 5 6ก็คืองวดที่เนาะส่วนวันที่นะคะเซียนส่องเขียนเป็นตัวแดงๆไว้ฝั่งนี้คุณพ่อคุณแม่ สูตร2ก็เขียนไว้คือกันนะคะ ส่วนนี่โตที่วงกลมนี่คือโตเลขที่เพิ่นให้มาในทุกๆงวดเนาะ นี่นะคะ งวดนี้16มีนาคม2567นะคะสูตรที่1นะคะเพิ่นคำนวณออกมาแล้วนะคะหลักร้อยได้ไปที่เลข2เนาะคุณพ่อคุณแม่นี่เลข2นะคะก็มารอลุ้นผลกันนะคะส่วนสูตร2นะคะงวด16มีนาคม2567นะคะคำนวณแล้วเพิ่นได้ออกมาก็คือเลขเก่าคุณพ่อคุณแม่นี่นะคะกะมารอลุ้นผลกันคือเก่านะคะอ้าว <laughs> มีแต่แนวแถนอกบาทที่นี่เอาแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ฝนตก ตายแล้วมือนี่นะคะมาพร้อมกับสายฝนชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ บ่แม่นสิเข้าอีหลีซะบ่ล่ะสูตรหลักร้อยทั้งสองทั้งเก่านี่เอาลองพิจารณาเบิ่งเนาะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะไปได้โตดีโตเด็ดมานะคะลองจับ2กับเก่าจับมาเว้าสู่เซียนส่องฟังแน่ว่าสิได้เป็นโตใดนะคะเซียนส่องกับจอบคอมเมนต์ FC อยู่คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังนำแน่เนาะ <laughs> ทางบ้านเซียนส่องฝนตกเช้าๆพุ่นคุณพ่อคุณแม่เมื่อวานนี่ลมนะคะอากาศดีหนาวเมื่อนี่ฝนตกนะคะเมื่ออื่นจักสิเป็นจังใดนะคะจังใดก็ฝาก FC ดูแลสุขภาพเจ้าของนำแน่เนาะบ่แม่นสิได้ย้ายหม่องบ่นี่เอาถ้าจอบเบิ่งก่อน ถ้ายังตกโดนกว่านี้นะคะกะสิได้ย้ายหม่องปานกบพุ่นละที่จริงบ่อยากย้ายดอกเพราะว่ากำลังสิได้เวลาแล้ว <laughs> อุ้ยอย่าฝ่าโต๊ะแม่นี่น่าเหลืออีกนาทีนึงนี่ให้หนูเว้าคลิปให้แล้วก่อนโอเคบ่พระอินทร์ เริ่มเป็นไปทั่วแล้วนี่แบบเริ่มเบาหอดกับฟ้ากับฝนแล้วนะคะเอาสำหรับแนวทางหลักร้อยโคตรแม่นนะคะกะได้เอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้พิจารณาแล้วก็ลองเบิ่งเนาะคือเก่าเหมือนเดิมนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะคุณพ่อคุณแม่บ่มีไผฮู้ใดว่าเลขจะออกหยังแท้นะคะบ่มีไผฮู้ใดว่าโตที่เพิ่นปล่อยมานี่จะมาอีหลีบ่นะคะหรือจะบ่มานะคะกะลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำนะคะวิเคราะห์ไตร่ตรองดูดีๆนะคะบ่เป็นตะคือกะ จดไว้ผ่านไปเก็บไว้เป็นสถิตินะคะถ้ามักถ้าถึกใจกะค่อยตัดสินใจนะคะในส่วนหลักร้อยโคตรแม่นในคลิปนี้นะคะเอาคลิปนี้ก็ชัดเจนแล้วเดี๋ยวขอ ปิดคลิปไว้แค่นี้เนาะเดี๋ยวจะได้ไปเฮ็ดแนวทางอื่นๆนะคะบอกเลยว่าวันนี้ที่เด็ดหลายแนวทางมากๆนะคะอย่าพลาดเด็ดขาดคุณพ่อคุณแม่เสาร์อาทิตย์นี้นะคะวันนี้วันที่9พรุ่งนี้วันที่10ไก่เขามาเรื่อยๆเซียนส่องแห่งใดแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝาก FC หลายแนวทางเลยนะคะฝากติดตามไว้ด้วยฝากเข้ามาให้กำลังใจกันด้วยนะคะแนวทางที่เอามาฝากว่าตอนมีแต่แนวทางดีๆถ้าบ่ดีบ่เด็ดบ่เอามานำเสนอเด็ดขาดนะคะ <laughs> คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคุณพ่อคุณแม่ขอบคุณค่ะ